สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์นะคะวันนี้เป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการชั่งนะคะ มาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ วัดและเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะมีส้ม8กิโลกรัมมีมังคุด9กิโลกรัมมีผลไม้รวม กันทั้งหมดเท่าไหร่นะคะลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหามีทั้งหมด4ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่1นักเรียนก็ทำความเข้าใจโจทย์นะคะว่าโจทย์นั้นกำหนดอะไรนะคะในข้อนี้โจทย์กำหนดมีส้ม8กิโลกรัมมีมังคุด9กิโลกรัมนะคะต่อไปนะคะโจทย์ถามอะไรนะคะนักเรียนก็ดู โจทย์ถามว่ามีผลไม้รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ตัดต่อนานไหมเนี่ย
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะคะวางแผนนะคะว่าส้มและมังคุดรวมกันต้องมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ
ตอนแรกจะต่อมะนาวด้วย
เราต้องใช้วิธีการบวกนะคะ
ดีตอนนี้เหลือ
ก็คือเอา8 บวก
แล้วก็อยู่กับไอ้เลเซอร์เลเซอร์
9 นะคะได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็
เรื่องอะไร
เป็นขั้นตอนที่3คือขั้นตอนการลงมือทำนะคะเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน
ผมก็ช้าเลเซอร์ช้าแล้ว
ก็คือเอา8บวก9นะคะได้เท่ากับ
7 นาที 8 นาทีเลเซอร์ประมาณ
17 นะคะคำตอบคือมีผลไม้รวมทั้งหมด
ตกประมาณเท่าไหร่วะประมาณ
17 กิโลกรัม นะคะ
5 โมง
ต่อไปขั้นตอนที่4นะคะเราก็มาตรวจสอบนะคะหลังจากที่เรา ทำแล้วนะคะมาตรวจสอบว่าผลบวกที่ได้17นั้น ซึ่งมีมากกว่า8และ9นะคะคำตอบสมเหตุสมผลนะคะเราโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกการลบนะคะก็คือเอาคำตอบลบกับ ตัวตั้งนะคะ17ลบ8ก็เท่ากับ9นะคะแสดงว่าคำตอบนั้นถูกต้องนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า183นะคะข้อที่5นะคะคุณครูจะให้เรียนทำ1ข้อนะคะดูข้อที่5นะคะตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อ4นะครูเอาตัวข้อ4มาเป็นตัวอย่างให้นะคะแม่ค้าซื้อข้าวเหนียวมา8กิโลกรัมซื้อข้าวเหนียวดำมา4กิโลกรัมเมื่อนำมาผสม รวมกันจะได้ข้าวเหนียวกี่กิโลกรัมนะคะแสดงวิธีทำนะคะนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็เอา8บวก6นะคะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็เอาแม่ค้าซื้อข้าวเหนียวมา8กิโลกรัมซื้อข้าวเหนียวดำมา4กิโลกรัมแล้วนำมาบวกกันนะคะเมื่อนำมาบวกกันนะ ผสมกันแล้วเขาจะได้ข้าวเหนียวเท่ากับ12กิโลกรัมนะคะคำตอบเมื่อนำมาผสมกันจะได้ข้าวเหนียวเท่ากับ12กิโลกรัมนะคะนักเรียนลองฝึกทำโจทย์ปัญหาดูนะคะทำข้อที่5ทำ1ข้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ